สวัสดีค่ะเพื่อนๆค่ะบ้านนอกบ้านนา ชาแนล ค่ะมาค่ะเพื่อนๆค่ะวันนี้นะพาเพื่อนๆมาทำยำไก่บ้านนะคะ ยำไก่บ้านจะยำแบบภาคเหนือนะคะน้ำซุปนะคะ น้ำซุปที่เราต้มไก่ไว้ นะคะแล้วก็ใส่เครื่องแกงไม่ใช่เครื่องแกงค่ะเขาเรียกอะไรคะน้ำพริกแบบภาคเหนือค่ะใส่มะแข่นลงไปนะคะพริกป่นไม่ใช่พริกป่นค่ะพริกขั่วค่ะ พริกขั่วหอมกระเทียมทำเหมือนน้ำพริกลาบนะคะ อันนี้นาตำไว้แล้วนะคะตำสำเร็จไว้แล้วเรียบร้อยแล้วค่ะ น้ำปลาร้าสักครึ่งช้อนนึงนะไม่ต้องเยอะหรอก นี่ค่ะ ก็แล้วแต่คนชอบนะคะเราก็ใส่พอประมาณนะคะ น้ำปลาหน่อยนะคะใส่น้ำปลาเขาจะได้หอมนะคะ นี่ค่ะแล้วก็ตั้งให้เขา เดือดนะคะ นี่ค่ะเดี๋ยวเดือดเสร็จเดือดแล้วเราก็จะใส่เครื่องนะคะ ใส่ไก่ค่ะพูดผิด ผงนัวค่ะใส่ไปเลยใส่น้อยแซ่บร้อยใส่หลายแซ่บหลายนะคะ ค่ะ รสดีสักหน่อยนะ นี่ค่ะ แค่นี้ค่ะก็ปรุงนะคะ น้ำซุปที่เราต้มไก่หรือนึ่งไก่นะคะห้ามอย่าทิ้งค่ะเราก็จะมาทำเป็นน้ำแกงนะคะ อร่อยค่ะ นี่ค่ะไก่บ้านนะคะเราต้มให้เปื่อยนะคะหรือนึ่งให้เปื่อยนะคะเดี๋ยวเราจะฉีกนะคะฉีกแล้วเราจะเอามาใส่ใน หม้อที่เราทำไว้น้ำซุปไว้นะคะนี่ค่ะ นี่นะคะพอน้ำเดือดแล้วนะคะเราก็ปิดแก๊สค่ะ ปิดแก๊สนะคะก็เราก็จะฉีกไก่นะคะนี่ค่ะ ฉีกไก่ ให้ ชิ้นให้พอคำอะค่ะนี่ ฉีกลงไปเลยนะคะ นึ่งก็ได้นะคะต้มก็ได้ทำยังไงก็ได้ ให้เขาเปื่อยอะค่ะ นี่ สังเกตได้นะคะนี่ค่ะเนื้อจะแดงๆเพราะว่ามันเป็นไก่บ้านไก่นี่นะคะ คล้ายๆจะเป็นพริกลาบนะคะสุดท้ายนะคะเพื่อนๆค่ะ ผักแพรวลงไปนะคะนี่ค่ะ ใบผักแพรวนะคะ ใส่ลงไปเลยค่ะ ผักแพรวนะคะ ใบผักแพรวพี่สาวนาก็ให้มา <coughs> มันจะคู่กันนะคะคล้ายๆใส่ใบอย่างอื่นไม่อร่อยนะคะต้องใส่ใบผักแพรวอย่างเดียวค่ะ ก็จะอร่อยค่ะ โอ้น่าจะใส่ ไม่หมดแล้วเนี่ยค่ะเยอะเกิน ใส่ไม่หมด นี่ค่ะ ก็จะได้ประมาณนี้นะคะ สุกแล้วค่ะ นี่ จะหอมคล้ายๆลาบอะค่ะ คล้ายๆลาบไก่บ้านเรา บ้านภาคเหนือนะคะ นี่ค่ะ เสร็จแล้วนี่ค่ะเรียกยำไก่นะคะ ยำไก่บ้าน เสร็จแล้วค่ะเพื่อนๆค่ะ นี่ค่ะ นี่ค่ะ ใครสนใจก็ ทำตามได้เลยนะคะ สูตรภาคเหนือค่ะ รสก็จะคือหอมน้ำปลาร้าแล้วก็มะแข่นพริก พริกขั่ว หอมคล้ายๆพริกลาบนะคะเพื่อนๆค่ะนี่ค่ะ เสร็จแล้วค่ะ ปิดแก๊ส เดี๋ยวเขาเดือดบ๊ายบายค่ะ